ตรงนี้ลึกเท่าไหร่
ลึกกี่เมตรนะ โอ้น่าจะพอได้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางนะครับกลับ จากที่ เข้าไป ตกปลานะครับ ที่ห้วยสมงมานะครับสองคืนสองวันนะครับ โดยที่ ไม่มีสัญญาณนะครับ สัญญาณโทรศัพท์ ตอนนี้ก็ พายเรือกันมาถึงครึ่งทางนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงก็คอยไปติดตามนะครับ ติดตามรับชมนะครับ รับชมคลิป นะครับ เดี๋ยวก็คงขอเวลาไปตัดต่อก่อนนะครับ การตกปลาคือการพักผ่อนนะครับ ตอนนี้ก็นอนมาไม่กี่ชั่วโมงเองนะครับ <laughs> เออ โอ้โหแดดนะครับ แดดแรงมาก นี่ครับ แดดแบบโอ้โหสุดๆนะครับ นี่ครับบรรยากาศ บรรยากาศอันสดใส โอ้โหยอมเลย ยอมแดด ยังไงก็เดี๋ยว ฝากทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe นะครับ กดติดตามนะครับ ช่องลุงโจ๊กด้วยนะครับ
ฮัลโหลค่ะ
เดี๋ยว ไปตัดต่อคลิปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใน
ตอนนี้อยู่
โอกาสหน้านะครับ เดี๋ยวเดินทาง
กลางเขื่อน
กลับกันครับ
อ่าอยู่กลางเขื่อนแต่ก็
สนุกดีครับ สนุกมาก ตกปลาอ่างเก็บน้ำห้วยสมง
นะ
จังหวัดปราจีนบุรี
อืมเดี๋ยวซ้ำเติมสิคะ
จบยัง
เดี๋ยว เดี๋ยวโดดน้ำอยู่กลางเขื่อนนะจะบอกให้
โดดน้ำตายเสือกว่ายน้ำเป็นรถชนให้กระเด็นกลัวช้ำใน
<laughs> ฮะ อืมเป็นห่วงลุงเป็นห่วงลุงพายเรือเดี๋ยวโดดไปแล้วเรือมันที่มันลำบาก กะว่าอีก ตรงนี้จากตรงนี้พายเรือไปขึ้นรถเตรียมเก็บของเก็บอะไรก็น่าจะใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่ง
โอ้โหมองไม่เห็นอะ มันมืดอะ
เออบอกเขาล้างรอเลย
ชั่วโมงหนึ่งเสร็จแล้ว